ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่หัวใจคิดบวกกับพระมหาธนเดชธรรมปัญโย วัดสะเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร เราได้เกิดมาเป็นคนไทย พบพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ เรานี่โชคดีมาก โดยเฉพาะที่วัดสะเกศ มีบรมบรรพตภูเขาทองที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ได้มอบมรดกอันล้ำค่าให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ในวันหนึ่งก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางกันมาเยี่ยมชมสักการะบูชา นำเม็ดเงินเข้าประเทศไม่ใช่น้อย แล้วเงินทองจากชาวต่างชาติ ก็ถูกหมุนเวียนไปยังโรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ ชุมชนคนยากไร้ รวมทั้งทุนการศึกษาแก่ลูกพระลูกเณร เท่าที่จะกระทำได้ของแต่ละวัด ก็เลยได้ทำให้นึกถึงคุณูปการ อันล้ำค่าที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ได้มอบไว้ให้กับลูกหลาน สิ่งที่โชคร้ายมากที่สุดสำหรับพวกเราก็คือเราไม่รู้ว่าเราโชคดี ฉะนั้นวันนี้จะได้นำพาเรื่องราวของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อให้เกิดมโนธรรมสำนึก ถึงคุณค่าความดีงาม เป็นการปลูกฝังความดีงามลงไปในจิตในใจของพวกเราชาวไทยทุกคน ในฐานะที่เป็นคนไทยและเราโชคดี เมื่อเราโชคดีแบบนี้ เราอยู่ดีมีความสุข ก็ต้องมีสำนึกที่จะแทนคุณด้วยกันทั้งหมด 4 ประการ ประการแรกแทนคุณแผ่นดิน ประการที่ 2 แทนคุณศาสนา ประการที่ 3 แทนคุณกษัตริย์ตา 4 แทนคุณน้ำนม ความดีงามนี้ในประเทศชาติบ้านเมืองอื่นนี่หาได้ยาก ก็คงจะมีแต่สังคมไทย ประเทศของเราเท่านั้นที่มองเห็นความดีงาม โดยเฉพาะการแทนคุณแผ่นดิน เรา ได้อยู่ดีมีความสุข อาศัยผืนแผ่นดิน ที่เกิดจากเลือดเนื้อเชื้อไขการทุ่มเท ของ บรรพบุรุษของเราให้เราได้ร่มเย็นเป็นสุข ก็ด้วยการทำดี เพื่อตอบแทนแผ่นดิน ถ้าเปรียบแผ่นดินเหมือนต้นไม้ พวกเราชาวไทยทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกับรากแก้ว ต้นไม้จะเติบโตแข็งแรงประเทศชาติมั่นคง รากแก้วเองคือประชาชนคนไทยทุกคนก็ควรที่จะทำหน้าที่ให้ดีและสมบูรณ์ที่สุด ความอุดมสมบูรณ์ และความมั่นคง ของแผ่นดินก็เกิดจากรากแก้วของแผ่นดินคือคนไทยทุกคน ที่จะต้องรักชาติรักแผ่นดิน เกิดเป็นคนไทยนี่โชคดีเหลือเกิน ฉะนั้น ท่านที่ทำหน้าที่ ของตัวของตนไม่ว่าจะเป็นครูพระ ข้าราชการทหารตำรวจ ก็ต้อง สำนึกรัก ในคุณของแผ่นดินแล้วก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนของตนให้เต็มความรู้ความสามารถ จึงจะเป็นการแทนคุณแผ่นดิน ประการที่สองแทนคุณศาสนา โลกของเรา ร่มเย็นดับเข็ญด้วยศาสนา เรามีพุทธศาสนา ที่เป็น ศาสนาประจำชาติประจำกายประจำใจของเรา เราก็นึกถึงคุณค่า ที่เป็นสิ่งที่เสริมเพิ่มเติมคุณค่าแห่งจิตวิญญาณของเรานั้น ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขภายในประเทศชาติบ้านเมือง คนถึงธรรมธรรมถึงคนผลจะเกิด สิ่งประเสริฐคือปัญญาคุณค่ายิ่ง หมั่นใคร่ครวญทุกเวลาอย่าประวิง ใจหยุดนิ่งสงบซึ้งซึ่งพระธรรม ศีลธรรม กลับมา โลกาก็จะสงบร่มเย็น เราท่านทั้งหลาย อยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองนี้ด้วยการสงบกายสงบใจเย็นกายเย็นใจ ไม่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์หรือว่ากังวลว่าจะเกิดเหตุเพศภัยจาก คนไม่ดีเข้ามา ทำร้ายทำลายจนเกิดความเสียหายทั้งร่างกายและทรัพย์สิน เรามีพุทธศาสนา ดับความรุ่มร้อน ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศชาติบ้านเมืองอื่นก็ยัง เกิดความดีความงามประเทศชาติบ้านเมืองภายในประเทศมีสติปัญญา มีศีลมีธรรมมากกว่าที่อื่นๆ ข้อต่อมาแทนคุณกษัตริย์ คนไทยเราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดวงใจทุกดวงใจของพวกเราชาวไทยต้องแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยความสำนึก และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะงดงาม สถาบันพระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรือง ประชาชนก็จะร่มเย็นเป็นสุข ในการตอบแทนสถาบันทั้งสามสถาบัน อาตมาก็เลยนึกถึงบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่มีชื่อว่าความฝันอันสูงสุด ที่เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงพระกรุณาพระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยทั้งหลาย ที่มุ่งเน้นให้คนไทยทั้งชาติ ต้องหันกลับมาสำรวจตรวจสอบตัวเอง ว่าเราชาวไทยอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล มีหัวจิตหัวใจมุ่งมั่นที่จะรักษาประเทศชาติบ้านเมืองหรือทำหน้าที่ของตนด้วยบทเพลงความฝันอันสูงสุดนี้ แล้วก็ยังนำบทเพลงนี้เป็นเครื่องเตือนใจไปยังข้าราชการทุกระดับ ผู้ใหญ่ต้องแนะให้เด็กทำ ผู้ใหญ่ต้องนำให้เด็กคิด ผู้ใหญ่ต้องสาธิตให้เด็กดู ผู้ใหญ่ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้เด็กนั้นได้เห็น ที่เป็นต้นแบบต้นบุญ ด้วยเนื้อหาสาระของบทเพลงความฝันอันสูงสุด ที่มีข้อความในบทเพลงนี้ 1 4 ขอ 4 จะและ 4 ไม่ 4 ขอก็ได้แก่ ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง เป็นการปลุกใจให้ฮึกเหิมในการทำหน้าที่ ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ถ้าทุกคนมีฝันมีศรัทธา ไม่ว่าภูเขาจะสูงเสียดฟ้า หรือระยะทางจะยาวไกลเพียงใด หากมีศรัทธามีฝัน แล้วมุ่งมั่นด้วยความไม่หวั่นไหว แม้ความทุกข์ปัญหา มากมายสักเพียงใดก็จะขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง สี่จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ถ้าได้ขึ้นชื่อว่าทำคุณงามความดีแล้ว ก็ขอให้แน่วแน่ในการทำสิ่งนั้นจนชีวิตจะหาไม่ หากเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ทำเพื่อตัวเอง อยู่ได้แค่ลมหายใจ แต่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ได้เลยตาย หากท่านที่จะมุ่งมั่นทำคุณงามความดี แม้จะแลกมาด้วยชีวิต แม้จะไม่มีใครเห็นก็ยังแน่วแน่ ในการที่จะมุ่งมั่นทำในสิ่งถูกและแก้ไขในสิ่งผิด สี่ไม่ท้อแท้คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป ถ้าเราฟันฝ่าแน่วแน่ทำแล้ว ก็อย่าได้ท้อถอย แล้วอย่าได้แค้นโลก อย่าได้แค้นใคร จนเป็นเหตุให้สร้างกระทำในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยแก่ตัวแก่ตนและแก่ประเทศชาติบ้านเมือง ด้วยความเครียดแค้น แค้นผู้บังคับบัญชาระดับสูง แค้นเพื่อนร่วมงาน แค้นระบบ จนเป็นเหตุให้กลับกลายตัวเองเป็นผู้ร้าย กลับกลายเป็นคนทำลายประเทศชาติบ้านเมืองไปก็เยอะแยะ นี่คือปณิธานที่หาญมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้โดนหยัน ยังคงยืนหยัดสู้ไปไฟประจัน ยอมอาสันก็เพราะปรองเทิดพ้องไทย ท่านสาธุชนท่านผู้ฟัง คุณตาคุณยาย ยัง จดจำบทเพลงความฝันอันสูงสุดแล้วร้องได้บ้างหรือไม่ ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหวเนี่ย นะ ลูกหลาน ของเราใน สมัยนี้ก็ไม่แน่ใจว่า มีความรู้สึก ถึงอุดมการณ์ถึงจิตวิญญาณของบทเพลงนี้บ้างหรือไม่ หรือมีครูบาอาจารย์ นำมา เป็นเครื่องหล่อหลอมจิตใจ ให้เกิด ความ มุ่งมั่นอุดมการณ์เพื่อเป็นอุดมคติในการดำเนินชีวิตของเยาวชนคนรุ่นใหม่บ้างหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะท่านที่เป็นข้าราชการ มียศถาบรรดาศักดิ์ รับหน้าที่ในการดูแลชาติรักษาแผ่นดินไม่ว่าจะอยู่ ใน อาชีพใด กิจการงานไหนก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่จะ ต้องมีภารกิจอันเดียวกันนั่นก็คือรักษาประเทศชาติบ้านเมือง ถ้ารักษาประเทศชาติบ้านเมืองก็ควบคุมดูแลตัวเองอย่าได้ให้เกิดโทษเกิดภัยอย่าได้ให้เกิดปัญหาแก่ตัวแก่ตน โดยเฉพาะในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ คุณค่าแห่งยศ ยศที่แปลว่ายิ่งหรือใหญ่ ใครที่มียศก็แสดงว่าใหญ่กว่าคนที่ไม่มียศ ผู้คนทั้งหลายก็ไขว่คว้า เพื่อให้มีให้ได้ให้เป็น ฉะนั้นยศถาบรรดาศักดิ์นั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ประเภท ประเภทที่1เรียกว่าอิสรยศ ความเป็นใหญ่ยิ่ง อันได้แก่ยศที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ที่สูงกว่าเป็นยศทหารยศตำรวจ แล้วก็ข้าราชการ ระดับปลัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นความ ยิ่งใหญ่ ที่เป็นอิสรยศ ประการที่สองเกียรติยศ ยิ่งด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ คุณงามความดี ที่เราได้สั่งสมอบรมมา จนสังคมนั้นยอมรับและยกย่องด้วยเกียรติยศความรู้ความสามารถของเรา ไม่ได้มีใคร แต่งตั้งหรือมอบหมายให้แต่เกิดจากความรู้ความสามารถ ที่เป็นประจักษ์พยานให้สังคม คนอื่นเขาได้เห็นความรู้ความสามารถได้เห็นคุณค่าของเราก็ได้รับเกียรติยศ ประการที่สามบริวารยศ ก็ยิ่งด้วยพวกพ้องบริวาร เกิดขึ้นได้เพราะการมีน้ำใจต่อผู้น้อย จึงมีคำกล่าวที่ว่าบริวารมาก็เพราะน้ำใจมี บริวารหนีก็เพราะน้ำใจลด บริวารหมดก็เพราะน้ำใจแห้ง ประการที่สี่ทรยศ เราก็ได้ยินคำนี้เป็นประจำ คือการหักล้างหักหลัง คนมีพระคุณ คนที่หักหลัง คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ลูกน้องเนรคุณเจ้านาย เรียกว่าทรยศ ประการที่ห้าอัปยศหมดดี ก่อสิ่งชั่วร้ายขึ้นให้เขาตราหน้าว่า เป็นคนไม่ดีเลวทราม ก็เป็นความอัปยศอดสู เช่นพี่ฆ่าน้อง พี่น้องท้องเดียวกันต้องมาแข่งแย่งแข่งขันในเรื่องที่เรื่องทาง ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวเป็นความอัปยศเพื่อนฆ่าเพื่อนหักหลังกัน ยศสามประเภทเป็นยศฝ่ายดี ผู้ได้รับ ยศดังกล่าวก็จะต้องประคับประคองด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งจองหอง โบราณท่านจึงได้สอนเอาไว้ว่า ควรอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เพราะถ่อมลงสูงระหงเป็นหงทอง แต่จองหองไฟสูงถูกจูงลง ส่วนที่สองที่เป็นทรยศกับอัปยศนั้นก็ควรที่จะหลีกหนีให้ไกล อย่าได้ประพฤติ เพราะมันจะเป็นความเสื่อมทรามของชีวิต โดยปกติผู้ที่จะเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นั้น ในทางพระพุทธศาสนาก็มีธรรมะ ที่จะทำให้เจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ไว้ทั้งหมด7ประการ ที่จะเจริญนะ มีอยู่ทั้งหมด7